อยู่ ปกติดีเหมือนเดิม มีการขนเกสรเข้ารังเหมือนเดิม อย่างขมักเขม้นนะ รังผึ้งนะครับ บางรังก็เมื่อหลังจากที่เราจับเสร็จนะครับ มันก็จะย้ายรังหนีครับผม แต่บางรังก็ไม่ครับผมนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นด้านหลังของรังนะครับ ที่ทำไว้มาดูด้านหน้าครับผม เนี่ยด้านหน้า มันไม่เข้าครับผม มันไปเข้าทางด้านหลัง สวัสดีครับ มา Update นะครับ หลังจากที่วันก่อนผมได้จับไปนะครับรังนี้นะครับ ที่ผมได้ลงคลิปไปรังนี้นะที่จับไป นี่นะครับ ยังอยู่ครับผม ประชากรยังอยู่นะครับ เนี่ยประชากรยังอยู่ ปกติดีเหมือนเดิม มีการขนเกสรเข้ารังเหมือนเดิม อย่างขมักเขม้นนะ รังผึ้งนะครับ บางรังก็เมื่อหลังจากที่เราจับเสร็จนะครับ มันก็จะย้ายรังหนีครับผม แต่บางรังก็ไม่ครับผมนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นด้านหลังของรังนะครับ ที่ทำไว้มาดูด้านหน้าครับผม เนี่ยด้านหน้า มันไม่เข้าครับผม มันไปเข้าทางด้านหลัง เห็นไหมครับ รังผึ้งต่อให้คุณหันทิศทางไปทางไหนนะครับ อันนี้รังนี้ผมหันไปทิศตะวันออกนะครับ ไม่เข้าครับผม เข้าทางทิศตะวันตกนะครับ หลักการมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ การเลี้ยงผึ้งนะครับ มันขึ้นอยู่กับผึ้งมากกว่าครับผม ไม่จำเป็นต้องทิศตะวันออกเสมอไปครับ ผึ้งมันจะเข้าทางไหนมันก็เข้าครับผมนะครับ ไม่เกี่ยวครับผม ต่อให้เรามีรูรูให้นะครับ ก็ไม่เข้าครับผม ไปเข้าทางอื่นนะครับ ที่มันสะดวกของมันรันเวย์ของมันนะครับ มันเลือกเองครับผมนะครับ โอเค ท่านใดที่สนใจที่จะเลี้ยงผึ้งก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม ทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้เก่งครับ แต่ว่าเลี้ยงผึ้งมาก็ สิบห้าปี ยี่สิบปีแล้วนะครับผม ก็สามารถทำให้ผึ้งนั้นเข้ามาอยู่ได้ แล้วก็ไข่ผึ้งนะครับ ท่านใดที่ชมคลิปนี้นะครับ หรือคลิปไหนๆนะครับ สนใจที่จะเลี้ยงผึ้งนะครับ คนใหม่ๆนะครับ ต้องการไข่ผึ้งนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับผม ทักเข้ามาได้ครับผม ให้ฟรีครับผม หนึ่งก้อนนะครับ สามารถทารังผึ้งได้ ห้ารังนะครับ ห้าถึงหกรังครับผมนะครับ ต่อหนึ่งก้อนนะครับ ให้ฟรีครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ